ลุงสมชายมีรายได้ต่อวันประมาณเท่าไหร่คะ
ก็วันละ500
แล้วก็ได้มีการสำรวจตัวเองไหมคะว่ามีการจดรายรับรายจ่ายประจำวันไหมคะ
ไม่มีอะทำวันทำติดไปวันๆ
คิดว่าอาชีพนี้เนี่ยมีความเสี่ยงในอนาคตไหมคะ
มันก็ไม่แน่นอนเนี่ยที่ขี้เกียจก็ได้ไอ้ขี้เกียจก็อดขยันก็ได้มันไม่แน่นอนกับรายได้
ลุงสมชายเนี่ยได้มีการออมเงินลงทุนในด้านต่างๆไหมคะแบบเงินฝากหรือว่าลงทุน
อายุป่านนี้ไม่ต้องไปออมแล้วรอวันตายอย่างเดียวพอจบ
ถ้าเป็นไปได้หลังเกษียณนี้อยากจะลงทุนไหมคะ
ไม่อยากอะคืออยากมีเงินกินพอกินไปวันๆพอ เพราะเดี๋ยวนี้การลงทุนมันมีแต่หลอกลวงกันงั้นในโลกโซเชียลไม่เอาดีกว่าไม่เชื่อดีกว่า <laughs> ไม่อยากเสี่ยง
แล้วคุณลุง
แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็เยอะใช่ป่ะไม่เอา
แล้วคุณลุงเป็นเสาหลักของครอบครัวหรือเปล่าคะ
เป็นเสาหลักก็เป็นอยู่นะลูกโตหมดแล้วเรียนจบหมดแล้วทำงานหมดแล้วมีลูกชายคนเดียว เมียก็ตายแล้วมีภรรยาใหม่
แล้วถ้าอยากแนะนำอะไรกับวัยรุ่นหรือรุ่นพวกหนูเนี่ยเกี่ยวกับการออมเงินที่เอาไปใช้ในตอนแก่อะไรอย่างนี้ลุงมีอะไรอยากแนะนำไหม
ก็ดีนะ ถ้าคิดได้มันก็ทำได้มันก็ดีนะนี่เราทำได้ไหมล่ะ เพราะเราช่วงนี้เราอยู่ในวัยที่ต้องเที่ยวต้องเรียนรู้ใช่ป่ะ สิ่งแวดล้อมชักชวนอยู่ที่เราอีกไงเวลาเราจะออมได้ไม่ได้ อยู่ที่ใจเราไม่ได้อยู่ที่สิ่งแวดล้อมนะ เพราะเดี๋ยวนี้สิ่งล่อใจมันเยอะเพื่อนฝูงเอ่ยอะไรต่ออะไรเอ่ยเพื่อนชวนมั่งไปเที่ยวนู่นสิซื้อนู่นสิซื้อเป๋าสิซื้อโทรศัพท์สิ เราทำได้ไหมล่ะ เราถามใจตัวเอง
ลุงอายุเท่าไหร่คะ
64
คุณลุงวิ่งวินมานานหรือยังคะ
ตรงนี้เฉพาะตรงนี้5 ปี
แล้วก่อนหน้านั้นคุณลุงทำอาชีพอะไรมาก่อน
เป็น คนขับรถ บริษัทญี่ปุ่น
อ๋อแล้วก็เกษียณเลยมาทำงาน
ก่อนหน้านั้นผมเป็นข้าราชการอยู่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
อ๋อ
แล้วก็ผมก็เบื่อก็เลยออกมาเสร็จแล้วมันว่างงานก็เลยไปขับรถได้11 ปี แล้วพอเกษียณ55ก็เลย มาอย่างนี้เลย
อืม รายได้เฉลี่ยต่อวันของคุณลุงที่วิ่งวินวันละประมาณเท่าไหร่คะ
วันละประมาณตีสัก400 500ตีสัก500
ได้มีการทำรายรับรายจ่ายของตัวเองแต่ละวันไหม
มี
เพื่อให้รู้ใช่ไหมครับว่าแต่ละวัน
ว่าวันนี้อาทิตย์นี้ได้เท่าไหร่รวมแล้วได้เท่าไหร่
อืม คุณลุงคิดว่าอาชีพวินมอเตอร์ไซค์อะค่ะมีความเสี่ยงทางด้านการเงินบ้างไหม
สำหรับผมไม่มีความเสี่ยงเพราะเรามีทุนอยู่แล้วไง
อืม
วันหนึ่งผมได้100ผมก็พอแล้ว
อืมแล้วลุงได้มีโอกาสออมเงินในด้านต่างๆบ้างไหม
มีครับมีแล้ว
มีด้านอะไรบ้างครับ
เกี่ยวกับ ออกให้เขากู้
อืม
กินร้อยละ 10 <laughs> ก็คือเงินเนี่ยที่เราเก็บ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 เนี่ย
อืม
บางคนถ้าเกิดในนั้นเราก็ให้เขากู้
อืม แล้วคุณลุง คิดว่าจะขับวินไปจนถึงอายุเท่าไหร่
เดี๋ยวก็เลิกแล้วเดือนปี2 ปีเนี่ย
อืม แล้วคุณลุงอยากลงทุนอะไรบ้างไหมคะหลังจากเกษียณตัวเองจากการขับวิน
ก็กลับบ้านนอกเลย <chuckles>
เพราะว่ายังไงคุณลุงก็มีต้นทุนชีวิตที่โอเคแล้ว
ใช่ มันมีอยู่แล้ว <chuckles>
อยากแนะนำอะไรกับวัยรุ่นเรื่องการออมเงินเพื่อใช้ในตอนแก่ตัวบ้างไหม
ก็คือรู้จักกิน รู้จักเก็บ รู้จักออม 3 อย่างพอ อย่าไปกินเยอะ อย่าไปออมเยอะมาก เอาพอดีๆค่อยๆออม ออมไปเรื่อยๆ อย่างของผมนี่ออมวันละ 100 บาท
อืม
เก็บพอสิ้นเดือนมาปุ๊บเสาร์อาทิตย์เราจะไม่ได้เราก็เอาเงินตัวเนี้ย ถ้าเกิดมีคนที่เขาเดือดร้อนเนี่ยเราก็ให้เขาร้อยละ 10เราก็ได้เงิน เข้าใจนะ
คุณลุงได้มีการ
<chuckles>
feel แบบลงทุนการออมทองบ้างไหมคะ
อ๋อทองผมไม่เล่นเลย
อ๋อไม่ได้เลย
เพราะว่าเคยขาดทุนมาเยอะ
อื
<chuckles>
ม
สมัยก่อนทองบาทละ2,000 กว่าบาท แล้วเอาไปคือเอาไปหายไปเลยไม่มาเลย
อืม
Welcome to Retirement วัยเกษียณเหมือนจะเป็นเรื่องที่ไกลตัว แต่ที่ไหนได้ใกล้ตัว แล้วเราจะเตรียมตัวอย่างไร ทุกคนพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วตามมาเลย
3, 2, 1.
แนะนำ 4 ประเภทการลงทุน การลงทุนตราสารหนี้ เช่น ตั๋วเงินคลังหรือหุ้นกู้ระยะสั้น เป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความปลอดภัยของเงินต้น ผลตอบแทนอยู่ในรูปแบบของดอกเบี้ย และการซื้อขายตราสารหนี้ ซึ่งโดยทั่วไปมีผลตอบแทนประมาณ 2-5% ต่อปี ข้อดีมีความเสี่ยงต่ำ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรักษาเงินลงทุน แต่อย่าเพิ่งดีใจไป การลงทุนไม่ได้มีแค่ข้อดีนะ ข้อเสีย ผลตอบแทนอาจต่ำกว่าการลงทุนอื่น ๆ และอาจสูญเสียมูลค่าหากอัตราเงินเฟ้อสูงขึ้น การลงทุนในพันธบัตรและหุ้นกู้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการวางแผนการเงินระยะยาว นักลงทุนจะได้รับดอกเบี้ยพร้อมเงินต้นคืนเมื่อครบสัญญา ข้อดีคือความเสี่ยงต่ำ ผลตอบแทนคาดการณ์ได้ และเหมาะสำหรับการวางแผนการเงินระยะยาว ข้อเสีย ต้องถือครองระยะยาว หากขายก่อนอาจได้รับผลตอบแทนต่ำกว่าที่คาดการณ์ ต่อไปเป็นการลงทุนในหุ้น การลงทุนในหุ้นเป็นการลงทุนที่มีความผันผวนสูง แต่ก็ให้ผลตอบแทนสูงเช่นกัน เหมาะสำหรับผู้ที่รับความเสี่ยงได้มาก โดยผลตอบแทนจะอยู่ในรูปแบบเงินปันผลและส่วนต่าง ข้อเสียคือความเสี่ยงสูง ราคาผันผวนตลอดเวลา การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์มีหลายรูปแบบ เช่น การปล่อยเช่าซื้อขายเพื่อกำไร และการลงทุนในกองทุนอสังหาริมทรัพย์ ข้อดีคือผลตอบแทนสูง ราคาไม่ผันผวนมาก และสามารถใช้เป็นมรดกตกทอดได้ มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสีย ข้อเสียคือใช้เงินลงทุนสูงและมีสภาพคล่องต่ำ หากต้องการเงินหมุนเวียนเร็ว วิธีนี้อาจจะไม่เหมาะ มาถึงตรงนี้แล้ว เพื่อนๆ มีมุมมองกับการลงทุนกันอย่างไรบ้างคะ ถ้าการลงทุนยังไกลตัวไป พวกเราขอเสนอในรูปแบบของการออม การออมแบบกอช ออมตามใจจัดการได้ด้วยตนเอง ฝากเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ได้บังคับให้ต้องออมเงินสะสมเป็นประจำทุกเดือน คุณสามารถออมได้เท่าที่มี จะฝากวันไหนเมื่อไหร่ก็ได้ หรือถ้าเดือนไหนไม่มีจะไม่ส่งเงินออมสะสมก็ได้ โดยไม่เสียสิทธิประโยชน์ใดๆ ฝากเท่าไหร่ก็ได้ เดือนไหนมีน้อยก็ส่งน้อย เดือนไหนมีมากก็ส่งมากได้ ส่งช่องทางไหนก็ได้ สำหรับคนที่มีอาชีพอิสระอายุ 15-60 ปี อยากออมเงินแบบสบายๆ ไม่บังคับ แต่มีหลักประกันให้กับชีวิตหลังเกษียณ การออมแบบกองทุนหมู่บ้าน การออมผ่านกองทุนหมู่บ้านช่วยสร้างวินัยทางการเงิน ตัวอย่างเช่น กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตตำบลแสนสุข ซึ่งเปิดโอกาสให้สมาชิกออมเงินได้ตั้งแต่ 100 ถึง 1,000 บาทต่อเดือน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการออมที่ยั่งยืน โดยสมาชิกยังสามารถกู้เงินได้ตามจำนวนเงินฝากของตนเอง โดยคิดอัตราดอกเบี้ยต่ำมาก ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระและผู้สูงอายุ ทำให้การออมรูปแบบนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ การออมแบบออมทองหรือซื้อทอง ซื้อทองในช่วงที่ราคาทองคำลดลง แล้วนำไปขายต่อในช่วงที่ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้น ถือเป็นรูปแบบการลงทุนที่คุ้มค่า เนื่องจากทองคำเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นในระยะยาว การออมผ่านมาตรา 33 เป็นการออมอัตโนมัติที่หักจากเงินเดือนทุกเดือนโดยไม่ต้องคิดมาก ซึ่งจะได้รับเงินสมทบจากนายจ้างและรัฐบาล ช่วยสร้างหลักประกันทางการเงินในอนาคต ผู้ประกันตนนอกระบบตามมาตรา 40 บุคคลทั่วไปที่ประกอบอาชีพอิสระหรือแรงงานนอกระบบ ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือผู้ประกันตนมาตรา 39 จ่ายเงินสมทบแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบ โดยทั้ง 3 รูปแบบได้รับเหมือนกันคือ เงินประสบอุบัติเหตุ ทุพพลภาพและเสียชีวิต แต่ถ้าจ่าย 100 บาทต่อเดือนจะได้รับเงินชราภาพเพิ่ม ส่วน 300 บาทต่อเดือนจะได้รับทั้งเงินชราภาพและเงินสงเคราะห์บุตร